من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. โอบรรดาผู้ศรัทธา จงขอความช่วยเหลือด้วยการอดทนและการละหมาดเถิด โอบรรดาผู้ศรัทธา พวกเจ้าจงขอความช่วยเหลือด้วยการอดทนและการละหมาดเถิด จากซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ โองการที่ 45 กอตาดะห์ รอฮิมะฮุลลอฮ์ กล่าวว่า การอดทนและการละหมาดคือการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ ดังนั้นจงขอความช่วยเหลือจากพระองค์ด้วยกับการอดทนและการละหมาด อิบนุอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุมา เล่าว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งขณะที่ฉันขี่สัตว์พาหนะซ้อนหลังท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพูดกับฉันว่า เอาไหมเจ้าเด็กน้อย ฉันจะบอกถึงสิ่งที่อัลลอฮ์จะให้ประโยชน์แก่เจ้า ฉันจึงตอบไปว่า กรุณาบอกฉันเถิด ท่านจึงกล่าวว่า จงรักษาอัลลอฮ์ และอัลลอฮ์จะรักษาเจ้า ปฏิบัติหน้าที่ให้สมบูรณ์ต่ออัลลอฮ์ จงรักษาอัลลอฮ์ และจะพบว่าอัลลอฮ์อยู่เบื้องหน้าเจ้า รักษาหน้าที่ต่างๆ ที่มีต่ออัลลอฮ์ และพระองค์จะทรงช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา จงรู้จักอัลลอฮ์ในยามสบาย พระองค์ก็จะทรงรู้จักเจ้าในยามที่มีเคราะห์กรรม รำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ แล้วพระองค์ก็จะทรงให้ความช่วยเหลือในยามที่เราเคราะห์ร้าย พึงจำไว้ว่าเคราะห์กรรมที่มันต้องประสบถึงอย่างไรมันก็จะต้องประสบ แต่หากไม่ประสบมันก็ไม่ประสบอยู่ดี มัคลุกสิ่งถูกสร้างทั้งหมดก็ไม่อาจจะยังประโยชน์แก่เจ้าได้ และหากมัคลุกสิ่งถูกสร้างรวมตัวกันเพื่อขจัดเคราะห์กรรมที่อัลลอฮ์ไม่ต้องการ แน่นอนมัคลุกย่อมไม่สามารถขจัดเคราะห์กรรมให้ออกจากตัวเจ้าได้ ทั้งนี้เพราะเป็นลิขิตที่ได้ทำการบันทึกทุกสิ่งไว้เรียบร้อยแล้วจนถึงวันกิยามะฮ์ ดังนั้นแม้นหากเจ้าร้องขอ พึงขอจากอัลลอฮ์เท่านั้น และถ้าหากมอบหมายก็จงมอบหมายต่ออัลลอฮ์ จงทำอามัลบนฐานรากแห่งการอีหม่านศรัทธา และยากีนเชื่อมั่น รำลึกถึงการขอบคุณในบุญคุณแห่งพระองค์ และพึงรู้ไว้ด้วยเถิดว่า การอดทนกับสิ่งที่ไม่ชอบย่อมประเสริฐมาก สำหรับการช่วยเหลือของอัลลอฮ์อยู่พร้อมกับการอดทน ความสบายอยู่กับความลำบาก ทางออกอยู่กับความคับแค้น กล่าวคือ เมื่อถึงคราวเคราะห์ จงเข้าใจว่าหลังจากนี้ความสบายกำลังรออยู่ และหากพบกับความคับแค้น ทางออกก็กำลังจะเปิดเช่นกัน มีระบุในหะดีษหนึ่งว่า หากผู้หนึ่งมีความหิวโหย หรือต้องการความช่วยเหลือ แต่เขากลับปกปิดไม่ให้มนุษย์รู้ มันก็เป็นหน้าที่ของอัลลอฮ์ที่จะประทานริสกี ปัจจัยยังชีพที่ฮาลาลแก่เขาเป็นเวลา 1 ปี ฮุซัยฟะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าว่า เมื่อใดที่มีภารกิจสำคัญ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเข้าสู่การละหมาด ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า บรรดานบีในยุคก่อน หากมีปัญหาเกิดความยุ่งยากขึ้น พวกท่านจะสาละวนอยู่กับการละหมาด ครั้งหนึ่ง ขณะที่อิบนุอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุมา รู้ข่าวการตายของลูกชายในขณะที่เดินทาง เขาจึงลงจากพาหนะเพื่อละหมาดสองรักอะต และกล่าวว่า يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة หลังจากนั้นท่านก็กล่าวว่า อัลลอฮฺตะอาลาทรงมีคำสั่งให้พวกเราปฏิบัติเช่นนี้ และท่านก็อ่านโองการนี้